อี พี นี้เราจะมาดูรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนรวมตราสารหนี้ในครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งของช่อง YouTube Channel ของ ThaiPFA Thai Professional Finance Academy แล้วก็กด follow กดไลค์ทางแฟนเพจของ Facebook ThaiPFA Thai Professional Finance Academy ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆทางการเงินเหล่านี้กันนะครับทั้งนี้กองทุนรวมตราสารหนี้ทั้งหมดที่จดทะเบียนและยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีอยู่เป็นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก กองทุน ทั้งนี้จะมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กองทุนเท่านั้นที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันล่าสุด Year to date มากกว่าศูนย์ โดยจะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ สิบ อันดับแรกที่มี Year to date มากกว่าศูนย์ และต้องมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปีมากกว่าศูนย์นี้ ก็จะเหลืออยู่เพียงแค่ ห้ากองทุนเท่านั้นนะครับ ก็จะได้แก่กองทุนกรุงศรี Total Return Bond Fund เอส ซี บี Global Bond Fund เค แทม World Bond Fund เค แทม World Bond อาร์ เอ็ม เอฟ และ เค แทม World Corporate Bond Fund ครับ เรามาดูรายละเอียดของทั้ง ห้ากองทุนนี้กันนะครับ เริ่มจากกองทุนแรกก่อนครับ กองทุนกรุงศรี Total Return Bond Fund กองทุนนี้จะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศ ซึ่งเป็น feeder fund ที่นำเงินไปลงทุนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี ในกองทุนรวม Master Fund กองเดียวที่ชื่อ PIMCO Total Return Bond Fund ซึ่งมีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกไม่น้อยกว่า สองในสาม ของ เอ็น เอ วี และอาจลงทุนใน Non-Investment Grade Bond ไม่เกินร้อยละสิบของ เอ็น เอ วี ทั้งนี้อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ที่ ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับ สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ สองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ทั้งนี้ถ้าเราเปลี่ยนวันที่ในการคำนวณอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง ไปดูเป็นอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะพบว่า year to date วันนั้นจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนจะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ สอง จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับกองทุนรวมกองถัดมานะครับจะเป็นกอง เอส ซี บี Global Bond Fund กองทุนรวมกองนี้จะเป็นกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศซึ่งเป็น Feeder Fund เช่นกันครับโดยจะนำเงินไปลงทุนโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของ เอ็น เอ วี ในกองทุนรวม Master Fund กองเดียวครับที่ชื่อ T. Rowe Price Fund เอส ไอ ซี เอ วี Global Aggregate Bond Fund ครับกองทุนรวมหลักนะครับกอง Master Fund กองนี้จะมีนโยบายเน้นสร้างมูลค่าหน่วยลงทุนให้มีมูลค่าสูงสุดทั้งจากการเติบโตด้านมูลค่าของการลงทุนและรายได้จากการลงทุนโดยกองทุนจะลงทุนในตราสารหนี้ต่างๆจากผู้ออกตราสารหนี้ทั่วโลกเป็นหลักและจะลงทุนอย่างน้อย สองในสาม ของทรัพย์สินทั้งหมดในตราสารหนี้ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ที่ สี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับ สามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับส่วนอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะพบว่า Year to date นั้นจะอยู่ที่ สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับลบ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ติดลบนะครับ หก เดือนจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีเท่ากับ สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ สาม ปีเท่ากับ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และ ห้า ปีเท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ กองทุนรวมกองถัดมานะครับจะเป็นกอง เค แทม World Bond Fund กองทุนรวมกองนี้จะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน PIMCO Fund Global Investor Series พี แอล ซี Global Bond Fund ครับกอง Master Fund กองนี้หรือว่ากองหลักกองนี้นะครับจะเป็นกองทุนรวมเพื่อการลงทุนทั่วไปเพียงกองเดียวครับโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวมทั้งนี้ไอ้เจ้ากอง PIMCO Fund Global Investor Series พี แอล ซี Global Bond Fund นี้จะมีวัตถุประสงค์การลงทุนในการแสวงหาผลตอบแทนรวมให้ได้มากที่สุดพร้อมกับการรักษาเงินทุนและการบริหารเงินลงทุนอย่างรอบคอบโดยกองทุนจะลงทุนอย่างน้อย สองในสาม ของสินทรัพย์ของกองทุนโดยการกระจายพอร์ตการลงทุนในตราสารหนี้ในสกุลเงินหลักของโลกอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับ สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราเปลี่ยนวันที่ในการคำนวณอัตราผลตอบแทนย้อนหลังไปดูเป็นอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม Year to date นั้นจะอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ สี่จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และย้อนหลัง ห้า ปีจะติดลบก็คือขาดทุนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กองทุนรวมกองถัดมาครับจะเป็นกองทุน เค แทม World Bond อาร์ เอ็ม เอฟ กองทุนรวมกองนี้นะครับจะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน PIMCO Fund Global Investor Series พี แอล ซี Global Bond Fund นะครับ กอง Master Fund เป็นกองทุนรวมเพื่อผู้ลงทุนทั่วไปเพียงกองเดียว โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวม ทั้งนี้กองทุน PIMCO Fund Global Investor Series พี แอล ซี Global Bond Fund จะมีวัตถุประสงค์การลงทุนในการแสวงหาผลตอบแทนรวมให้ได้มากที่สุด พร้อมกับการรักษาเงินทุนและการบริหารเงินลงทุนอย่างรอบคอบ โดยกองทุนจะเน้นลงทุนอย่างน้อย สองในสาม ของสินทรัพย์ของกองทุน โดยการกระจายพอร์ตการลงทุนในตราสารหนี้ในสกุลเงินหลักของโลก อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนเท่ากับ สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไปดูอัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปี แต่เปลี่ยนจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Year to date จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนจะติดลบก็คือขาดทุน ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนอยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีอยู่ที่ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ย้อนหลัง ห้า ปีจะติดลบก็คือขาดทุน ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับกองทุนรวมกองสุดท้ายนะครับจะเป็นกองทุน เค แทม World Corporate Bond Fund กองทุนกองนี้นะครับจะลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวม บี จี เอฟ Global Corporate Bond Fund กอง Master Fund จะเป็นกองทุนรวมเพื่อผู้ลงทุนทั่วไป Retail Fund เพียงกองทุนเดียว โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ทั้งนี้กองทุนรวม บี จี เอฟ Global Corporate Bond Fund จะมีเป้าหมายในการสร้างผลตอบแทนรวมสูงสุด โดยลงทุนอย่างน้อยร้อยละ เจ็ดสิบ ในตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับน่าลงทุน ก็คือเป็นไอ้เจ้าตัว Investment Grade Corporate Bond ทั่วโลกครับ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สามจุ จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนนะครับ เท่ากับ หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนเท่ากับ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีเท่ากับ ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และย้อนหลัง ห้า ปีเท่ากับ สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับอัตราผลตอบแทนย้อนหลังนี้ถ้าเราไปดูเป็นตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Year to date ในวันนั้นจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนจะขาดทุนก็คือติดลบ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หก เดือนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีจะอยู่ที่ หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง สาม ปีจะอยู่ที่ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และย้อนหลัง ห้า ปีจะอยู่ที่ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ และนี่ก็จะเป็นรายงานผลการดำเนินงานของกองทุนรวมตราสารหนี้ในครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนในอดีตไม่ได้เป็นตัวกำหนดหรือว่ารับประกันถึงผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนในกองทุนรวมใดๆ อย่าลืมศึกษาในเรื่องของเงื่อนไขการลงทุนรวมทั้งนโยบายต่างๆในหนังสือชี้ชวนโดยละเอียดก่อนนะครับ